เออมันเกิดเหตุการณ์ ที่ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดมันไม่มีสิ่งในโลกนี้สิ่งที่คาดหวังไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นมันไม่แน่ พระเจ้าบอกทุกอย่างมันไม่เที่ยง อย่าคิดที่คิดว่าเที่ยงพอไปจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น ไอ้สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นกลับเป็นอีก <laughs> เนาะสิ่งที่คิดว่าไม่ได้กลับได้สิ่งที่คิดว่าได้ชัวร์ๆกลับไม่ได้เนี่ย ไอ้นี่สัจธรรมหนึ่งพระเจ้าตรัสไว้เที่ยงแท้เที่ยงแท้แน่นอนคือความไม่เที่ยง <laughs> เนาะความเที่ยงแท้แน่นอนที่พระเจ้าตรัสคือความไม่เที่ยง <laughs> แล้วความไม่เที่ยงคือความเที่ยงเอ้าเนาะ คำนี้มัน มันก็แปลกดีเหมือนกันนะเนาะ อืมไอ้ความไม่เที่ยงกับเที่ยงไอ้ความเที่ยงกับไม่เที่ยงเนี่ย ภาษามันทำไมเป็นอย่างนี้ แต่ผู้ปฏิบัติเข้าใจนะ ผู้ปฏิบัติเข้าถึงธรรมเข้าใจ อืม แต่ผู้ไม่ปฏิบัติ มันก็ ตีความแล้วแต่จะตีความไป แต่ผู้ปฏิบัติถึงแล้วท่านไม่ต้องตีความอะไรไม่ต้องพูดด้วยไม่มีภาษาพูด ไม่มีคำว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยง ตรงกลางก็ไม่มีไม่มีอะไร อันนั้นแหละจะผู้ปฏิบัติเข้าถึงธรรม นี่แหละ ของเราเหมือนกันที่นี่เหมือนกันมันก็จะไม่มีอะไรเที่ยงดอก แต่ร่างกายเราก็ไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นอย่ายินดียินร้ายในสิ่งที่เป็นหรือไม่เป็น แต่เราทำไปตามปกติ เนาะ ไปวัดไปของเรางี้แหละเนาะทานศีลภาวนาน้ำซึมบ่อทรายมันจะได้ มันจะได้ไม่ เกิดไม่เป็นดังคาดมันจะได้ไม่ทุกข์มากเนาะ ถ้ามันได้ดังคาดมันก็จะไม่ไม่สุขจนล้น นะ ไม่ก็ว่าไม่สุขจนล้นไม่ไม่จอมจมในกองทุกข์ เนาะมันภาษา พูดยังไงไม่รู้นะ คือว่าไม่สุขจนล้นแล้วก็ไม่จอมจมในกองทุกข์ ถึงพอดีพอดี ทำไมที่นี่อาตมาถึงมันใช้คำว่า น้ำซึมบ่อทราย น้ำซึมบ่อทรายเนี่ยถ้าเราพิจารณาดูมันค่อยๆซึมออกมานะเนาะแต่มันใสเนาะใสนะ แล้วมันก็อยู่นานเนาะ พอมันเต็มแล้วมันก็มันไม่ เราตักมันก็ไม่พร่องมันไม่ พร่องนิดเดียวมันก็เติมเต็มคืน เนาะ แต่ถ้าน้ำที่มันมาแรงนี่ในหุบใหญ่น้ำที่มันไหลผ่านน้ำซับ ฝนตกมันไหลจากป่ามันลงมาบึ้มบึ้มบึ้มมานั่งดูนะ นั่งดูนะบึ้ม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 มาพอหยุดฝนหยุดไม่ถึงชั่วโมงหายเกลี้ยงเลย เนี่ยมันเต็มไวเนาะแล้วเอาดินเอาตะกอนมาหมดเลยน้ำขุ่นแดงเลย เนาะ มันมาไวเต็มไวน่ะเนาะเรารองรับมันอย่างไวเลย เอ้า พอฝนหยุดไปชั่วโมงเดียวหายเกลี้ยงเลยเหลือแต่ตะกอนน้ำก็ขุ่น นี่เหมือนกันถ้าเราอยากได้ธรรมะไวอยากได้ ทำไวศรัทธามาก อืมพอศรัทธาจาง มันก็หายไปเหมือนน้ำ มาไวนั่นแหละไม่เหลือเลย เนาะ นั่นมันเป็นธรรมะนะนี่ อาตมาพิจารณาเออเป็นธรรมะแต่น้ำซึมบ่อทรายเนี่ย มันใสอยู่งั้นแล้วมันก็อยู่อยู่ออกมาเรื่อยๆเนาะ ใสเรื่อยๆนั่นแหละ ซึมออกมาจริงถ้ามันเต็มบ่อแล้วน้ำตาน้ำมันออกมาเต็มแล้วตักไปเถอะตักไงก็ไม่หมด นี่เราเหมือนกันทานศีลภาวนาที่เรา ที่เราพาทำอยู่นี่แหละ ไปแบบนี้แหละเนาะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยทานศีลภาวนาเราไปบัตรไปเรื่อย ถึงวันหนึ่งมันคงเต็มเอง นะ แล้วเราก็ ในสิ่งที่จะเกิดหรือไม่เกิดเราไม่ยินดียินร้ายมันเราทำไปเนาะ ทำไปทาง มีวัดวาเรามันก็เกิดขึ้น เกิดขึ้น ไปเรื่อยๆ แล้วมีตัวอย่างมันเกิดขึ้นให้เราดูหลายๆเรื่องหลายราว ในปัจจุบันนี้ เราก็มาปรับเอาปรับเอาให้อยู่ได้กับมันอยู่กับ สังคมสิ่งรอบข้าง ธรรมะจะอยู่แบบโดดเดี่ยวในปัจจุบันนี้ก็อยู่ยาก โลกไม่อาศัยธรรมะเลยก็เดือดร้อนอีกเนาะ เดือดร้อนนะสงครามอะไรต่างๆเกิดแย่งชิง นะ ไอ้ที่อาตมาเทศเรื่องสงครามสงครามเกิดในครอบครัวเกิดไล่ไป ครูบาอาจารย์เราไปฟังเยอะ ที่หลังเอ้าท่านเทศเรื่องเดียวกับเราเลย เนาะ แต่มาที่เราเทศไปนั้นถูกต้อง เนาะท่านท่าน ท่านเทศหลังจากเราหนึ่งวัน ครูบาอาจารย์ เนาะเทศเรื่องเดียวจากไล่จากครอบครัวมัน <laughs> ไล่จากครอบครัว สงครามน่ะ เออ แต่ว่าโอ้ มันทำอันเดียวกัน เนาะเหตุมันเกิดใน ในขณะนี้ทำตัวนี้ก็เกิดขึ้นตาม อืม โอ้ธรรมะเป็นอันเดียวกัน นี่ก็ เราก็ อาศัยธรรมะอยู่กับโลกในยุคนี้โลกมันวุ่นวาย แต่ธรรมะก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวจะถือธรรมะอย่างเดียวในโลกนี้ มันก็อยู่ยากในยุคนี้ครูบาอาจารย์ที่เราเห็นตัวอย่างอยู่นะ จะทำไงจะปรับ ปรับกันให้เข้าอยู่ในโลกนี้ได้ธรรมก็ต้องยึดเอาธรรมอยู่ แต่ทำส่วนไหนที่อยู่กับโลกที่มันไม่ไม่ทำลายธรรม มันยังอยู่ในธรรมอยู่ เราก็ต้องปรับเข้า เมื่ออาตมานิมิตเห็นส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับครูอาจารย์ มันก็บอกหมดนะ บอกว่าในโลกนี้นะ ในธรรมส่วนในธรรมในส่วนที่ในโลกเขาเขากำลังรุมเร้าอยู่บางทีเราแกล้งโง่เอาในนั้นบอก แต่ธรรมเรายังหนักแน่นในใจเราใจเราไม่หวั่นไหวในโลก หนักแน่นอยู่ในธรรมที่เราที่เรามีนั้น แต่โลกมันกำลังรุมล้อมเราอยู่ เราก็ผัดผ่อนเราใช้ปัญญาให้อยู่ แกล้งโง่เอาบ้าง มันบอกงั้นนั่นเลยนะ ในสิ่งที่เป็นเฉพาะตนอาตมานะ อาตมาถึงวางใจกับสิ่งที่มันเกิดได้ นะ ก็ จะวางได้แค่ไหนก็ ก็สังเกตใจตัวเองไปเรื่อยๆ เนาะ พาญาติโยม ไปวัดไปแบบ เรื่อยๆอย่างนี้แหละ เอาแค่นี้เนาะ ให้พอ หมุน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง อาลังอายุโตภรโตทีโร วันนาโตปฏิภาณโต สุขาตาทาตาเมธาวิสุขังโสอธิคาชติ อายุงตัตตวาปะลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต อีกายุยาสวังหุติยาทายตุปปาจติติภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภาวันตุเต สิบ ก่อนสิบโมงพาเดินหกโมง จะพระสิบเอ็ดโมงครึ่ง ต้องเตรียมตัวไป งานศพ เลยเดินอยู่ถึงสิบเอ็ดโมงอยู่เนาะ พาเดินทุกวันแหละเนาะ ขี้เกียจก็ทำนะแต่ยังทำ ให้พร้อม ก่อนก็ไปเดินก่อนสิบโมงเนาะ โอ้หลวงตาทำนั่น ต่อกันหมดแล้ว โอ้ ที่เดิน